เปิดคำพูด หนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย หลังให้ คุณแม่ฟร้องศุภกิจ อดีตแฟน เอชุติมา เปิดโชว์หน้ากลางรายการชมไม่อยู่ กลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อทางด้านฟร้องศุภกิจอดีตแฟนรุ่นลูกเอชุติมา ได้เดินทางร้องขอความช่วยเหลือเพจสายไหมต้องรอด โดยอ้างว่าหลังจากเลิกรากับนักแสดงรุ่นใหญ่ ตนได้ย้ายออกมาจากบ้านและฝ่ายหญิงได้ขอรถยนต์หรูและบ้านซึ่งเป็นชื่อฝ่ายชายไว้และรับปากว่าจะทำเรื่ององเปลี่ยนชื่อสัญญาให้เร็วที่สุด ต่อมาพบว่าทั้งบ้านและรถยนต์หรูที่นักแสดงรุ่นใหญ่ขอเอาไว้ ค้างผ่อนค่างวดกว่า ห้า เดือนจนทำให้บ้านถูกธนาคารยึดทำให้เสียเครดิต ส่วนรถยนต์ทางไฟแนนซ์ได้เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับตน เนื่องจากฝ่ายหญิงไม่ยอมผ่อนต่อและนำรถไปหลบซ้อนไม่ยอมส่งมอบรถคืน ล่าสุดทางด้านเอชุติมาและฟร้องศุภกิจพร้อมด้วยคุณแม่ ได้เดินทางมานั่งพูดคุยในรายการโหนกระแส ซึ่งต้องบอกเลยว่าเทปนี้มีคนดูไลฟ์สดทะลุแสนกันลอยอทีเดียว ซึ่งมีช่วงหนึ่งในรายการหนุ่มกรรชัยได้บอกกับทางด้านคุณแม่ฟร้องศุภกิจว่าแม่หน้าตาสวยจริงๆ แม่เปิดแมสโชว์หน่อยได้ไหม ซึ่งหลังจากที่ทางด้านหนุ่มกรรชัยเห็นหน้าแม่ฟร้องศุภกิจ ชมสวยไม่หยุดบอกแม่ตึงมากตึงทั้งหน้าทั้งนิสัยเลยพ่อนั่งยิ้มกริ่มเลยนะเมียสวยนะพ่อ